เฮ้ยเดินเร็วมีกัด
ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวแป๊บเปิดเสียงก่อน อ่า โอเค เปิดเสียงแล้ว
แล้วไง
อ่ะ แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีเราชื่อ เราชื่อปอน
อ่า นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะวันวันนี้สุดสัปดาห์จะทำอะไรดี ยังไม่รู้ตัวเองเลยว่าสุดสัปดาห์จะทำอะไร
ถ่ายมายากล
โอเคครับ โอ้โห
นั่งถ่าย ว่าสถานนี้เราเข้าก่อนเดี๋ยวคนตกใจ เราเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างนี้ แล้วก็ subscribe ใช่
ไม่ได้เป็นเกย์นะครับผม ไม่ได้เป็นเกย์กันนะครับเวลาเกย์
อ่า อ่าจำผมได้ว่า คุณหล่อเล่นมา มายากล
สุดหล่อ
ขอใครไม่เคยดูครับดูคลิปนี้ฝากติดตามมายากลขั้นเทพนะครับ ไปดูได้เลย
มายากลขั้นเทพ นะแล้วกด subscribe ช่อง Pan Chanal TV ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ช่องกูเอง
แต่อันนี้มาแนะนำให้ดูก่อน
อืม ใช่ครับ
เดี๋ยวค่อยเล่นให้ดู โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
มันเก่งจะเล่นมายากลครับ <laughs> นะครับ ลงมาต่อครับ แหมใน บริเวณพื้นที่นี้ก็
ก็โรงเรียนเรานะ
ลงมาที่เดิมเหมือนกันนี่ก็เต้นครบเนี่ยตรงนี้ก็เคยเต้น cover เพลง
เอาละฮะ
เคยไปเล่นในที่มืดด้วย เคยเล่นนะในที่มืด
ดูในคลิปดูในคลิปนี้จะปัญญาอ่อนนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะฮะ
เออ อ่ะ ขออภัยด้วย ขออภัยด้วย มือไม่พอครับ
เฮ้ย กลัวผี
เดี๋ยวเรามาดูข้างล่างนะครับ
เออดูข้างนอกอันนี้ห้องวิทยาศาสตร์นะขอแนะนำ
ห้อง ห้องวิทยาศาสตร์ครับ
มืดมากครับตรงนี้
มองไม่เห็นหน้าเลยครับ
มองไม่เห็นหรอครับ
เออ นี่ครับ
มองเห็นไหมครับมองไม่เห็นหรอครับเอาเถอะปะ
มองไม่เห็นหน้าเลยครับ
หันหน้าเรายังไม่เห็นเลยเห็นแต่ผีอ่ะ
ถ้าถ่ายติดผีไปก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่า นะครับ
ถ้าอัดเกินเนื้อเรื่องก็ขออภัยนะครับเพราะขนาดนี้มันไม่มีอะไรทำนะฮะ
อ่า ไม่มีอะไรทำ
จะเล่นมายากลก็ขออภัยด้วยตอนนี้ผมเจ็บท้องไม่สบาย
เออ ไม่ครับ เขาเจ็บท้องครับ อ่ะ เดี๋ยวเราดู เดี๋ยวเราลองไป ฝ่าฝนกันนะครับ แต่ว่าฝ่ายนี้มันคงจะไม่ดีเหมือนกันนะครับผม
กด subscribe ใช่เพราะตอนนี้ฝนฟ้าผ่าไม่ค่อย
เออฝนตก แล้วไปไง โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ฝนตกแล้ว โอ้โห น้ำเข้ากล้องพอดีเลย
เดี๋ยวก็เสีย
โอเค